มาหาสาวแต๋วบ่นี่เนาะ ปกติบ่เห็นรถมาจอดหน้าบ้านเพิ่นจักเทื่อเนาะ แม่นแล้วบัดนี้
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี โอ้ มาหาทางพ่อช่างหนองใสบ่บัดนี้
มาแล้ว
<laughs> โอ้ พี่น้องเอ้ย มาหาทางช่างพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ก็อยู่ทางเฮือนทางซานของสาวแต๋วเนาะ เมื่อวานนี่ก็บ่ได้มา พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนเนาะ มาเบิ่งมาชมนำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ทางสาวบุญหลายก็บ่ได้มาทางเฮือนทางซานของสาวแต๋วเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้มามื้อเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี้ก็ยากเวียกยากงานเนาะ ไปซอยงานบุญเพิ่นเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องเอ้ย มาตอนนี้ทางช่างบัดมาโบกทางนอกพี่น้องเอ้ย ป๊าด คันว่าบาสองมื้อสามมื้อนี่ข่อยมายันบ่ทัน แล้วปะบัดนี้
บ่ได้มามื้อนี้มาอีกก็ได้
คันหยุดอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ แล้วนะเนาะสว่าง มาบ่เห็นช่างแล้วเนาะ ว่าแต่เพิ่นโตนงานให้มันแล้ว
มามื้อเดียว
โอ้ ไวขนาดเนาะ โอ้ ช่างเพิ่นคือกินกาแฟสีเขียวบัดนี้ โอ้ <laughs> กาแฟเขียว
สีเขียวนี่ โอ้
เย็นสมอยเมื่อวานเนี่ย
โอ้
มาบ่
มากอะ ว่าบ่เห็น
งานเด้ งานบุญแน่ งานดองแน่
เมื่อวานนี่ทางบ้านแบบมีเวียกหลายเนาะ
เย็นหูช่างพักผ่อนยังบ่
หัวเย็นก้นพุ้นแล้ว
ถูกบ่มาหลายกะคักอยู่บ่ อันคักแล้วเนาะช่างเนาะ
เฮ็ดงานอย่างเดียวอะ โอ้ คำฮู้สมว่าคำฮู้เด้ นั่งถ่าแม่นี่เนาะ
สี่คนเนาะ
ทางในนี่คือสิแล้วไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางในพี่น้องเอ้ย ป๊าด คือสิงามอลังการ โอ้ ป๊าด ทางยาคูเพิ่นกะดุกะมันเนาะ หาทางป่าทางหญ้าบริเวณวัดพี่น้องเอ้ย ย่านมันเกิดยุงเกิดหยังเนาะ ทางเฮือนสาวฝนก็เงียบจ่อยมอยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เงียบซ่อยมอยพี่น้อง ป๊าดโถโถ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโถ ทางเฮือนสาวแต๋วเพิ่น มาเบิ่งภายในเฮือน สาบเป็นที่เรียบร้อย แล้วว่านี่บ่นี่พ่อ
ยังบ่ทันแล้วเลย
เอาคือเอาทางนอกก่อนซะ
เขาเอาก่อน
โอ้ ปันกัน พี่น้องเอ้ย ทางนี้เนาะ แต่ว่าทางในยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นปันงานกัน เพิ่นปันงานกันเนาะอันนี้จะแม่นพอสร้างบ้าน หนองไส สร้างบ้านหนองไสแม่นสิรับงานอยู่ในเนาะเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็เนาะ ยังน้อยหนึ่งแล้วก็เนาะ เพิ่นก็อีก3คนเนาะก็เอาทางนอกพี่น้องเนาะ โบกทางนอกมื้อนี้ สาวแตวก็มาน้ำเปียกเบิดทั้งเฮือนทั้งซาน บ่ได้มา2-3มื้อพี่น้องเอ้ยมามื้อบ่ได้มามื้อวานนี่เนาะลืมเลยหลงลืมพี่น้องเอ้ยนอนดึกก็สมองก็ไปเบิดแล้วเนาะ มื้อนี้ก็ซื้อหมกปลามาให้สาวแต๋วพี่น้องเอ้ยหมกไข่ปลา เอาสบายดีสว่าง เห็นบ่สาวแต๋วนะ
สบายดีสลายคนไปเดี๋ยว
โอ้
ตามคนไปโลด
บ่
เถิดมา
โอ้
เถิดทางนี้ก็
พี่น้องเอ้ย ปาดแล้วแล้วทางนี้ก็เนาะอันนี้ เรียบร้อยโอ้ทางนี้ยังเนาะข้างนี่ ไวเด้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มามื้อเดียวเนาะ โอ้ ถ้าบาหลายมื้อสิตื่นตาลายเนาะ
อีกบ่โดนเนาะอีกบ่โดนก็สิเรียบร้อย
มื้อนี้นี่คือสิได้แต่ข้างต้นหมากไฟมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้นำกันพี่น้องเอ้ย
เดือน2ก็ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่เนาะ เดือน3นี่เพิ่นบ่ขึ้นเฮือนเนาะ
เดือน3
เดือน3
แต่ว่ามื้อมันดีก็ขึ้นได้คือกันเนาะ
ว่า เนาะ
โอ้
จ้ะ บ้านเรา เติมแห้งขนาด แล้วว่า
มันไปต้องไปกระดูกโอ้ยอะไรหักกับคอยหลอก
ปาดเบิ่งมุม ทางนี้เนาะมองออกไปทางหน้าบ้านงามขนาดพี่น้องเอ้ยเฮือนสาวแต๋ว
แล้วบ่มีทางนั้น
มื้อนี้คือสิได้ข้างนี้พี่น้องเอ้ย ข้างนี้ก็แล้วตั้งแต่มื้อวานนี่ปาดโธ่
วันนี้มีไฟหม้อเนาะ
เย็นก้นคักไปหยังเนาะพ่อเนาะมื้อวานนี่
เออไม่ใช่หม้อไอ้หวานบ่มีไฟเลย
ใจบ่
ไฟก็มือปะเบิด
สบายใจแล้วจัก
แล้วว่าเลยเด้เย็นก้นอยู่แล้วอะ
เออ
จักสิให้ว่าจังไดเนาะคำว่าเย็นก้น
มือเด้บ่
เรื่องตาหน้าตาบ่สิเอาพวกเราบ่ ตลกเหรอ
สาวแต๋วเพิ่นก็ ซอยสร้างอีกไป
โอ้พาลูกเพิ่นหอนทรายซอยสร้างพี่น้องเอ้ย
ดีๆยอมบ่นะ
ทางแม่ป้าเพิ่นก็หนาวเนาะใส่ทั้งสูงทั้งสิ้น โอ้ย คำภูเฮ็ดหยังคำภู เหี่ยวบ่ ส่งคือเปียก
เหี่ยว
โอ้ เฮ็ดเวียกจนว่าเหี่ยวแตกเหี่ยวแตน เพิ่นก็ซอยแม่ <laughs>
นี่ นี่ นี่
สบายดีเด้อสาวแต๋ว
โดย
กินข้าวแล้วบ่
แล้ว
ป๊าด ช่างรถลาวเมารถบ่นี่เนาะ ผู้นั่งข้างหลังพี่น้องเอ้ย
คืออยู่ข้างหลังหรือว่ามันเต็มบ่
คันรถ
คำฮู้อยากได้รถบ่คำฮู้
คนขนาดเนาะเต็มที่
อยากได้บ่รถพุ่นใหญ่เฮีย บ่เจ้าใหญ่ซื้อเอาเด้อ โดย
จัวเนาะ ตัวใหม่
อาสาขึ้น
<laughs> เพิ่นบ่อยากให้สาวแต๋วฮ้อนบ่
เพิ่นอยู่นี่รถ
<laughs>
โอ้ เพิ่นอยากขี่ โอ้ แฮนแนนแนนแล้วบัดนี้เนาะ เอ้า อยากไปซะ
มา
ไปช่วยทางบ่
เพิ่นอยากไปซอยยาคูทางแคมวัดบ่เนาะ
เห็นยาคูทางอยากไปช่วยบ่
มา
บัดใหญ่จะบวช
ไปเลย
วัดอยู่วัดเด้อ
เอาอันนี้ไปนี่
<laughs> อยากให้แม่เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าเนาะ
เป็นขอบตรงนี้ เป็นขอบตรงนี้
โอ้ พี่น้องเอ้ย จักเพิ่นเป็นอีหยังเนาะมื้อนี้
คนหายได้กะหัวเท่านั้นเล็กน้อย
มื้อนี้ก็บ่ลมปานใดเนาะ ไคแน่ ปกติก็ลม ลม นับตั้งแต่เมื่อวานนี้เนาะ ก็บ่ค่อยลม ถ้าเป็นแบบนี้จนฮอดเดือน 3 ออกใหม่ 3 ค่ำคือสิดี โอ้ มื้อนี้สิขึ้นกันคนละข้างเลยเนาะมื้อนี้ ป๊าด มื้อนี้นี่แม่นข้างกกบักไฟมื้อนี้ ข้างบักไฟ ทางพ่อเพิ่นผู้นั้นกับผู้ขึ้นทางหน้า เดือนนี้ก็ใกล้สิเบิดแล้วเนาะ เบิดเดือนนี้ก็สิ เงินก็สิอยู่ถุงอยู่ดอก โอ้มื้อนี้ลูกเพิ่นจักเป็นหยังไห้แต่เช้าเลยมื้อนี้ บ่สบายบ่เนาะ
โอเค บ่ไหน
คิดยังละบ่สิปะตรักแล้วบ่นะ
นะ
คิดยังละสิปะตรัก
โมงเลยเนาะมุด10 โมงอยู่เลย
กินนม
ดอกบ่อยู่ไปนี่
เออเจาะ10 โมง
9 โมงครึ่งอยู่เลย
เฮ็ดหยังพอ10 โมงน่ะ
ว้าวบ่พูดโมงนึง
โอ้
มันสิเข้าฮอด10เลย9 โมงปลายนี่
โอ้ทางพ่อเพิ่นว่าเช้าซั่นบ่
เออเช้า
ไม่เช้าแล้วเนาะ
อันเด็ก พวกชี
คือว่าแล้วเนาะ
10 โมง
มัน
แล้วบ่จีว่า
มันหนาวเนาะมันโดดสวยก็คือเช้า
เฮาหาก็มางานนี่เฮาว่าคือเช้า
จังหวะละหากระตื้นหมดจ้ะ
<laughs>
หากระตื้นก็ยังเช้าเลยเนาะ
บ่ได้เช้าแล้วเขาไปหา เขาก็8 โมงปลายเลยเช้า9 โมงกว่า คุณเดินคนคนก็มือ
มาหาสาวแต๋วบัด
สาธุเนาะ
มาแต่บ้านเขา
เบิ่งรถเพิ่นพี่น้องว่าสิลงมาหาสาวแต๋วบ่นี่เนาะปกติบ่เห็นรถมาจอดหน้าบ้านเพิ่นจักเทื่อ เนาะแม่นแล้วบัดนี้
สบายดีเด้อ
โดยสบายดี โอ้มาหาทางพ่อสร้างหนองไสบ่บัดนี้
โมงยามเลย
โอ้พี่น้องเอ้ยมาหาทางสร้างพี่น้องเอ้ย
มาแต่ไปค้ากินยาสูบเหล้า วันนี้ค่ะว่า ไปทางว่าใครมักสูบยา
มา จำหน่ายขายยาสูบ
โอ้เพิ่นมาเรื่อยอยู่บ่พ่อ
ได้สูบยา
เฮิงมาเท่านั้น
เดี๋ยวเพิ่นแถมยาให้บ่
จังหวะ
ลองไป
คือสิแทนมาสูบแล้ว
ลองไปลองเบิ่งดูค่ะเพิ่นมาแบบนี้
สาวแต๋วมาเบิ่งแม่ไผมาหาเจ้านี่ เพิ่นมาหา เจ้านางโต บางคนเพิ่นก็สิเอิ้นว่านางโตเนาะ
โอ้คำฮู้นอนนะบ่สาวแต๋ว
เจ้าก็โตอีก
กินนม
โอ้เดี๋ยวพอจะเงียบเพิ่นบ่สบายบ่คือแอบแท้มื้อนี้
สูบยา
ไปลองเบิ่งอีกไปมา เตรียมของทุกอย่างเนาะ
ฟองอันนี้5,000 คือลงเฮ็ดนั่นก็4,000
เพิ่นเคยเข้ามาบ่สักแถว
เป็นตึกปุ๊บ30
โอ้โห คือว่าสิเคยเข้ามากับเจ้าบ่เห็นก็มีเนาะ
พง
โอ้เพิ่นก็ถาม ผู้โลกนะพี่น้องเอ้ย รายละเอียดข้างใน ถามว่าเป็นจังได๋แซ่บบ่จังซี่เด้เนาะ
โอ้มื้อนี้ทางพ่อเป็นคนหิวปูนเนาะมื้อนี้ บ่ขึ้นเทิงเนาะเพิ่น รับงานหิวมื้อนี้
ทางนี้นี่เด้อเพิ่นอยากลองนำ
เขาชุดยาดำน่ะ
ไปลองเบิ่งทุกคนเลยเนาะ
มาเอากับไฟเพิ่นให้กับไฟเจ้า
ไปชุบยามาเอาไฟเด้อ
ไปสิลองทั้งพ่อสร้างเทิงบ่ลองบ่
ลองเจ้าไฟ
ยาสูบเพิ่นมาให้ลอง
ลองแล้วคันให้ลอง
ลงมาลองดูหายาสูบเพิ่น กับไฟเพิ่นก็เอามาพร้อมอีก
สูบยาดำ
เอามาลองเบิ่ง
ต้องเท่าไหร่ยาดำ
8,000 บ่
8,000
ยาดำโอ้
มาเด้อลงมาเด้อบ่ได้
มาเลยมาลองมาลองมาลอง
ไปหอม
ต้องลอง
พอหอมพอหอม
โอ้พอหอมเนาะข่อยก็มาแต่โดนยังบ่ฮู้จักชื่อเพิ่น
ชุบยาบ่ได้นี่
สูบยาดำเพิ่นก่อน
ชุบยาดำบ่ได้ยาดาว
อันนี้กรอบขาวนี่อันนั้นยาดำ
นี่ก็ชุบ คือกันบ่ได้ยาดำบ่ได้
ยาดำเบิด
เออ ยาดำบ่ได้ครับ
เก็บกับข้อมูลผู้สูบในแต่ละบ้านว่าจำนวนหลายปานใด สูบยาแนวใดแน่
ยาหยังยาหยัง
ยานี้
ชุบนี่เลย
ยาสูบยาอื่นครับกับมียาเล็กแบบสีฟ้าสีเขียวให้ทดลองกันว่า
เคยสูบอยู่ครูบานี่ก็สูบประจำ ดองเที่ยว
ในบ้านนี่ก็ติดตามแล้วเนาะ
แล้วรสชาติเป็นจั่งใดพ่อบอกเพิ่นเด้อบัดนี้
มา
<laughs>
แดดเก็บเอา
เป็นดอก
ปัดได้นึง
เอาน้ำเต็มได้สาวแต้ว
เป็นดอกจับแล้ว
เป็นประจำ
ปิดเลย
แต่ซื้อในบ้าน
โอ้
ซื้อในบ้าน
ไป
เจ้า
ว่า
ซื้อซองเท่าไหร่ในบ้านมียาดำ
8,000 มีซอง 5,000
อันนี้แค่สีฟ้า
เออซอง 5,000
แต่ว่าสูบยาดำนี่ครับจะไม่ให้ลอง
เพราะว่าสูบอยู่
ไป ฟ้าดีกว่า
โอ้เพิ่นให้ลองคนละซองบ่พ่อ
ยานี่ก็สูบ
ชื่อนั่นไหน เห็น นี่ มีผู้ใส่โทรอยู่ว่า สอนไหม
ผู้ใส่โทร
นี่
จะขึ้นโทร
<laughs> น้องพ่อมาอยากเฮ็ดเวียกบ่นี่น้องพ่อผู้นี้มาอยากลองยาสูบใหม่
เออ
โอ้ยเนาะอยากลองของฟรี
โตบ่
ซื้อในบ้านนี่เป็นซองซอง
เป็นน้ำไม่แต่
แต่นั่นก็ไปอีก
เราพันประหยัดเข้าไปครับ
พอสร้างบอกเพิ่นได้บ่ว่ารสชาติเป็นแบบใด
ซื้อคนซอง
ว่ามันเปลี่ยนเลยบาด
สูบแล้วมีอาการจั่งใดดิ
สุด9,000
เพิ่นเก็บกำข้อมูลคักแน่เนาะ
โอ้ สุดยอดเลย
สูบฟ้า
ทางสาวแตวยืนเบิ่งเลยพี่น้องงงเลย เพิ่นมายังคำดื้อเพิ่นสิมาเอาเจ้าได้ค่ะ ไปได้แม่เจ้าอยากขี่รถนะ ไปเบิ่งดู โอ้พี่น้องเอ้ย อ่ะนี่จะเป็น รถบริษัทยาสูบลาวพี่น้องเอ้ย
รถมาเพิ่น
ป๊าดถูกคันนั่นกะ ผู้สังเกตพี่น้องเอ้ยเวลาแล่นทางกะควันกลุ่มกลุ่ม โอ้ ทางแบบนี้นี่อันเอ้า คือมาจอดเฮือนสาวแต๋วอีกแล้วคันนี้กะเนาะ เป็นจั่งใดพ่อบ่เอานำเพิ่นบ่ คือว่างวกซ้ายงวกขวาอยู่ <laughs> โอ้ลูกสาวแต๋วก็เนาะจักฮ้องอิหยังพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดทางพ่อได้ลองแล้วกี้นี่
หืม
ปกติอยู่บ่
จึงเป็นบ่ได้ลอง
เอ้าเพิ่นบ่ได้ให้ลองบ่
อืม
<laughs> ลงไปซื่อๆบ่
อืม เล็กเขาเวียก
โอ้ยเนาะ
ลองแต่ผู้เดียว
เลข8นี่มาแล้ว เลข8ก็เลข8จะมีของเดียวของ
เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยังโอ้ลมกันบ่แล้วเนาะป๊าดพู้ทางพ่อสร้างเพิ่นก็ควักเงินออกมาพี่น้องเอ้ยโอ้บ่แม่นเลาเอาซองพู้นบ่เพิ่นก็ลงมาจากเวียงเนาะเวียงจันทน์ ก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะทางสาวบุญหลายก็จะได้ขอจบคลิปลงไปก่อนไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าเนาะถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำ FC เบิดซุผู้ซุคนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เบิ่งโฆษณาบ่ข้ามโฆษณาเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี